ครับจะรีวิวชุดจานเบรกของ Hyundai H1 ครับ ในชุดนี้ก็จะมีจาน Runstop ผ้าเบรก Nexzter แล้ว น้ำมันเบรก Ate ครับ น้ำมันเบรก Ate sl.6 dot สี่ ครับ เริ่มก่อนนะน้ำมันเบรกตัวนี้ ก็จะเป็น จุดเดือดอยู่สองร้อยหกสิบห้าองศาครับ เป็น dot สี่ครับ ค่อนข้างทนความร้อนอยู่ แล้วก็ผ้าเบรก Nexzter ตรงรุ่นครับ H1 หน้าหลัง ครับทนความร้อนอยู่หกร้อยองศาครับ แล้วก็ จานเบรกหน้าสามร้อยมิลลิเมตรครับของ Hyundai H1 จานเบรกหลังสามร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตรครับ H1 ครับเนี่ยจะเป็น ดุมเบรกมือครับเป็นผ้าดำอยู่ข้างใน นี่ฮะชุดนี้ ชุดหน้าและชุดหลังนะครับแยกราคามาก่อนชุดหน้าอยู่ เจ็ดพันสามร้อย แก้ไขครับ เจ็ดพันสามสิบ บาท ชุดหลัง ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ค่าติดตั้งในผมคิดหน้าหลังรวมกันสามร้อยบาทครับ ค่าจัดส่งก็แยกเป็นชุดนะฮะชุดหน้าสามร้อยชุดหลังสามร้อยเพราะว่าจานค่อนข้างหนักครับ ส่วนราคารวมราคารวม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับชุดหน้าชุดหลัง ยังไม่รวมค่านี้นะฮะค่าน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกจะตกอยู่ขวดละสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ จานหน้าและหลังเฉพาะจานหน้าและจานหลังนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ นี่ครับ Hyundai H1 ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเบรกนะฮะที่เวลา บรรทุกคนเยอะๆขึ้นเขาแล้วลงเนินสูงๆหรือเบรกหนักๆอะครับ รู้สึกว่ามันไหล หรือว่าไม่ค่อยอยู่ก็ ชุดนี้ก็ช่วยได้ครับเพราะว่า จานเบรกเขาระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ผ้าเบรกทนความร้อนสูงฮะ ของ Nexzter แล้วก็น้ำมันเบรกครับตัวนี้ช่วยกัน รับรองครับ โอเคครับสวัสดีครับ